แกะกล่อง Unbox Preview Dell XPS 17 โน้ตบุ๊กสายพรีเมียมระดับ High-End ราคาค่าตัว 100,000 บาท สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัว Dell XPS 17 นะครับผมตัวรหัส 9700 นะครับผมซึ่งบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายพรีเมียมระดับ High-End ที่สุดตัวหนึ่งณเวลานี้เลยนะครับ บอกเลยว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับ ต้อง pre-order เอาเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าราคาค่าตัวเนี่ยมันค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ วางขายจำหน่ายอยู่ที่ 99,900 บาทด้วยกันนั่นเองนะก็คืออีก 100 บาทก็100,000แล้วอ่ะเรามาดูกล่องภายนอกกันก่อนนะครับ หน้าตากล่องของ Dell XPS 17 นะครับ ก็จะเหมือนกับ Dell อื่นๆทั่วไปนะครับ กล่องสีดำปกตินะครับผมอันนี้วนให้ดูรอบหนึ่งก่อนนะครับประมาณนี้ มาดูตรงสติ๊กเกอร์ตรงนี้ครับ มีเขียนไว้ด้วยนะคำเตือนนะครับ ไม่ควรซ่อมเองหากชำรุดนะครับผม เจ้าเครื่องนี้ราคา100,000บอกเลยว่าไม่ควรแกะเองนะครับผม ถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยควรเรียกช่าง on-site มาซ่อมนะครับอ่ะเราไปดูกล่องภายในกันเลยดีกว่า บอกก่อนว่าเจ้าเครื่องเนี่ยมันเคยแกะมาก่อนแล้วนะครับ เรามาดูว่าภายในเนี่ยโน้ตบุ๊กราคา 100,000 เนี่ยมันให้อะไรมากันบ้างนะครับ เปิดมาในกล่อง ก็จะมีกล่องข้างในอีกทีนะครับผมดึงออกมาแล้วนะครับ กล่องบอกเลยว่าหนักใช้ได้เลยนะครับผมหนักกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับอ่ะอันนี้หมดแล้วโบเบนะครับเอามันลงไป ทีนี้มาดูกล่องในกล่องอีกทีนะครับก็จะเป็นกล่องสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมเลยนะครับวัสดุเนี่ยเป็นแบบกระดาษค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้วนให้ดูก่อน นะประมาณนี้นะครับอ่ะเปิดฝาเครื่องด้านหน้าขึ้นมา ทาดา อ่ะก็จะมีเขียนสัญลักษณ์เป็น Dell XPS นะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์โน้ตบุ๊กสายพรีเมียมนะครับของทางฝั่ง Dell เขานั่นเองนะครับจะมีตัว 13 15 17 นะครับซึ่งตัวที่เราได้มาเนี่ยเป็นตัว 17 นิ้วตัวท็อปสุดเลยนะครับผมอ่ะ ดูตัวเครื่องกันครับตัวเครื่อง หนักใช้ได้นะเนี่ย ตัว 17 นิ้ว โอ้โห หนักมากๆนะครับจากข้อมูลก็คือตัวนี้หนักอยู่ที่ 2.5 กิโลด้วยกันนะครับแต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันหนักเหมือนจะหนักกว่า 2.5 อีกนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอวางไว้ก่อน ดูภายในกล่องเป็นไงบ้างครับอ่ะให้กล้องดูด้วย ภายในกล่องนะครับเปิดมาทางนี้ปุ๊บอันนี้เป็น อะแดปเตอร์สายชาร์จนะครับผมหัวเป็นแบบ Type C นะครับนี่เลยนะขนาดก็น่าจะอยู่ที่ 130 วัตต์นะครับผมตัวนี้อะแดปเตอร์ชาร์จ Type C 130 วัตต์โอ้โหจ่ายไฟแรงกันนะเนี่ยอันนี้นะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมตัว hub แปลงจาก Type C นะครับผมเป็นตัว USB Type A แล้วก็ HDMI นะครับผม แล้วก็อันนี้อีกฝั่งนะครับอ๋อเป็นสายชาร์จนะครับปกตินะแล้วก็อันนี้ ก็น่าจะเป็นคู่มือนะครับผมขอเช็คดูก่อน เป็นคู่มือของตัว Dell XPS นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็ ขอเก็บไปก่อนมีอะไรอีกไหมในกล่องขอเช็คนิดนึง น่าจะหมดแล้วนะครับในกล่องก็ตามนี้เลยหมดละหมูเบนะครับ ขอเก็บพวกคู่มือนี้ลงไปมาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่าครับครับทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่อง Dell XPS 17 กันบ้างนะครับผมเหมือนจะห่อมากี่ชั้นวะเนี่ย มีพลาสติกห่อนะครับ วับแกะมาก่อนชั้นที่1ฟืบ เอาลงไปแล้วก็มีพลาสติกห่ออีกชั้นนะครับผม ห่อ2ชั้นมานะ แวบ สัมผัสได้ถึงแบบ ความพรีเมียมนะครับผม ฝาหลังตัวเครื่องนะครับผิวสัมผัสเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมวัสดุเนี่ยทาง Dell เขาบอกว่าทำมาจากอลูมิเนียมนะผมซึ่งเกรดเนี่ยเขาว่าดีกว่าตัวแมกนีเซียมเสียอีกนะครับผมตัวฝาหลังของเขานะ ให้ดูรอบตัวเครื่องกันก่อน พรีเมียมมากๆนะครับผมตัวขอบเขิบต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าตัดได้เนียนมากๆนะครับผม ด้านหลังก็เป็นแกนพับแกนเดี่ยวนะครับแกนใหญ่ ด้านใต้ก็ ช่องดูดลมเย็นช่องระบายความร้อนจะอยู่ที่ใต้แกนฝาพับนะครับผมตรงนี้มาดูทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อบ้างนะครับทางซ้ายมือนะก็จะมี Thunderbolt 3 มาให้2พอร์ตนะครับผม ด้านหน้าตัวเครื่องก็จะเรียบๆนะครับไม่มีอะไรนะ ทีนี้มาดูที่ทางด้านขวามือตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมก็มี Thunderbolt 3 มาให้อีก2พอร์ตด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้พิเศษมากๆเลยนะมี SD card reader ตัวเต็มนะครับผมมาให้ด้วยนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่ไมโครนะแต่ตัวเนี้ยให้มาเป็นแบบ SD ตัวเต็มเลยนะครับแล้วก็เป็นรูหูฟัง 3.5 นะครับผมเป็น headset นั่นเองนะทีนี้นะครับเรามาดูที่ดีไซน์ภายในตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมอันนี้เอ็ดวอนขอลองเปิดมือเดียวดูนะครับผมมาดูกันว่า balancing เนี่ยมันทำดีหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับเปิดปิดมือเดียวได้นะถือว่าการวาง balance อะไรเนี่ยถือว่าทำได้โอเคเลยทีเดียวนะครับหน้าจอ 17 นิ้วนะครับขอบเนี่ยบอกเลยว่าบางมากๆนะความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ 4K ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับผม เนี่ยครับ ขอบเนี่ยบางจริงๆตัวนี้เป็นจอ 17 นิ้วเป๊ะๆนะครับผมอัตราส่วนเนี่ยเป็นแบบ 16:10 นะครับไม่ใช่ 16:9 เหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปถึงแม้ว่าตัวขอบจอจะบางขนาดนี้นะครับแต่ตัวเครื่อง Dell XPS 17 เนี่ยก็ยังให้กล้องเว็บแคมมาให้ด้วยนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆฟีเจอร์ต่างๆถัดมานะครับมาดูที่ดีไซน์ตรงคีย์บอร์ดกันบ้างนะผมตัวนี้คีย์บอร์ดนะครับจะให้มาเป็นไซส์มาตรฐานปกตินะจะไม่มีตัว numpad มาให้นะครับผมด้านข้างนี่ก็จะเป็นลำโพงสตูดิโอ2ตัวนะครับบอกเลยว่าเสียงเนี่ยดังมากๆนะครับผมจากที่แบบแอบลองเล่นมาก่อนหน้านี้นะแล้วก็วัสดุตรงนี้นะครับจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมให้สัมผัสที่ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับโอ้โหจับแล้วแบบ มันจะหนืดๆมือนิดหนึ่งนะครับผมทีนี้มาดู touchpad กันบ้างนะผมบอกเลยว่าขนาดเนี่ยใหญ่เบ้อเริ่มมหึมามากๆนะครับปกติแล้ว touchpad โน้ตบุ๊กเนี่ยจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะในตัวนี้ให้มาพื้นที่แบบจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับตัว Dell Premium Support นะครับประกัน On-Site 3 ปีนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ Intel Core i Gen 10 นะครับผมตัวนี้เป็น CPU รหัส H ด้วยนะครับผมคือเป็นตัว i7 10750H ด้วยกันนะแล้วก็ตัวนี้มีการ์ดจอแยกเป็น GTX 1650 Ti นะครับผมก็คือตัวนี้สเปคเรียกได้ว่าก็เหมือนกับ gaming โน้ตบุ๊กเลยทีเดียวนั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาทดสอบเป็นน้ำจิ้มดูก่อนนะลองเปิดดู YouTube นะครับผมความละเอียด 4K HDR เนี่ยดูกันว่าจอเจ้าตัว Dell เครื่องนี้มันจะสวยขนาดไหนนะครับผมอยากรู้เหมือนกันอันนี้ยังไม่ได้ทดสอบเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยครับนะครับตอนนี้ก็อยู่ในหน้า YouTube กันแล้วนะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูภาพแล้วก็ฟังเสียงลำโพงของเจ้าตัว Dell XPS 17 เครื่องนี้กันครับ ภาพเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหสวยมากๆนะครับผมแต่สังเกตนิดหนึ่งนะครับตัวนี้จอมันเป็น 16:10 นะครับทำให้การแสดงผลของภาพเนี่ยมันไม่เต็มจอนะครับผมส่วนเรื่องเสียงเนี่ยบอกเลยว่ามิติเนี่ยดีมากๆนะครับแยกเสียงซ้ายขวาเนี่ยถือว่าชัดเจนนะครับผมจากที่ไปดูสเปคมานะครับตัวนี้จะมีให้ลำโพงให้4ตัวนะเป็นตัว Subwoofer 2 แล้วก็ตัว Tweeter 2 นะครับผมรวมกันแล้วเนี่ยเป็นขนาดลำโพงเนี่ย8 วัตต์ด้วยกันนะครับ เสียงนี้แบบใสกิ้ง โอ้โหสีหน้าจอเนี่ยบอกเลยว่า สวยมากๆนะผมสมจริงสุดๆเลยความละเอียด 4K ของเขานะครับคุณภาพเนี่ยถือว่าสูงเลยจากที่แบบลองใช้งานมาดูนะอาการ ghosting เนี่ยแทบไม่เจอเลยนะครับสำหรับตัวจอ 4K ตัวนี้นะ มิติเสียงหยดน้ำต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับผม เอาละครับทีนี้เราจะไปทดสอบลำโพงของเจ้าตัว Dell XPS 7 กันบ้างนะผมดูกันว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันจะดีขนาดไหนแต่กี้เปิดดูคลิปความละเอียด 4K แล้วนี้มาฟังเพลงแบบแนวตืดๆกันบ้างนะครับผม วอลลุ่มตอนนี้ก็ปรับเป็นแบบ ความดังสุดแล้วนะครับอ่ะเราไป กดกันเลยครับ บอกเลยว่าเสียงเนี่ยโคตรดีนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เสียงดีอันดับต้นๆณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบมากกว่า MacBook Pro 16 อีกนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการ Unbox Preview เจ้าตัว Dell XPS 17 9700 เครื่องนี้นะครับ ยังไงรีวิวฉบับเต็มเนี่ยจะตามมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ขอไปลงโปรแกรม setting อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยกันก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ